กราบเรียน ท่านประธานสภาที่เคารพ ผมเอกนัฏ พร้อมพันธุ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรครวมไทยสร้างชาติครับ ขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานสภาและเพื่อนสมาชิกทุกท่าน ในการร่วมพิจารณางบประมาณประจำปีพุทธศักราช 2567 จะมีเพื่อนสมาชิกจากพรรครวมไทยสร้างชาติทั้งหมด 9 คนในการอภิปรายครั้งนี้ครับ เพราะพวกเราทั้งหมด เห็นความสำคัญ ในเรื่องของงบประมาณและการทำหน้าที่ ของผู้แทนราษฎรแทนพี่น้องประชาชนคนไทย ก่อนที่ผมจะ ได้อภิปราย ขออนุญาตเชิญชวนเพื่อนสมาชิกที่นั่งอยู่ในห้องนี้ทุกท่านครับ ในขณะที่เราพิจารณางบประมาณ ปี 2567 อยู่นี้ ขอให้คิดถึงพี่น้องประชาชน คิดถึงผู้ประกอบการ ที่รอพวกเรา อยู่ที่บ้าน ให้คิดถึงประเทศที่รอเราอยู่ครับ เพราะในขณะนี้ ทางเศรษฐกิจ เครื่องยนต์ที่ถูก ใช้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ 4 เครื่องเนี่ย เรียนมาตั้งแต่เด็กครับในวิชาเศรษฐศาสตร์ การบริโภค การลงทุน การส่งออก และสุดท้ายครับ ภาครัฐ การใช้จ่ายภาครัฐ เครื่องยนต์ที่ 4 ตัวนี้ถูกดับมาเป็นเวลา 3 เดือนแล้วครับ และกว่าพวกเราจะพิจารณา งบประมาณเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ในเวลาอีกประมาณ 3-4 เดือนเครื่องนี้ ก็จะถูกใส่เกียร์ว่างต่อไป เพราะฉะนั้นในการอภิปรายเนี่ย ผมเชื่อว่าจะมีเพื่อนสมาชิกแสดงความคิดเห็นกันอย่างเต็มที่ครับแต่ในที่สุด เราต้องเร่งพิจารณาผ่านงบประมาณฉบับนี้ ให้มีเม็ดเงินออกไปใช้ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจครับ นอกจากประเทศรอไม่ได้แล้วครับ เราพูดกันอยู่เสมอ ว่าในยุคของโลกาภิวัตน์เกิดการเปลี่ยนแปลง ของโลก แบบที่ พลิกผืนแผ่นดิน ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนครับ เราประสบกับปัญหาโควิด โรคอุบัติใหม่ เรา กำลังถูกท้าทาย ด้วยการ disrupt โดยเทคโนโลยีใหม่ๆ จากเดิม เป็น Digital Disruption กลายมาเป็น AI Disruption เรากำลังเผชิญ กับความท้าทาย ในส่วนของสังคมผู้สูงวัย ตัวเลข ที่ถูกวิเคราะห์ออกมาเราเห็นเลยครับทุก 10 ปี ปี 56 ปี 66 และมีการประเมินว่าปี 76 เนี่ยจะมีสัดส่วนของผู้สูงวัยสูงขึ้นทุก 10 ปีประมาณ 7-8% ครับ จะส่งผลอย่างไรต่อประสิทธิภาพ ในผลผลิตของประเทศ แต่ที่สำคัญที่สุดครับสำหรับประเทศไทยครับ ก็คือการเปลี่ยนแปลงของอากาศหรือ climate change ฮะ เพราะประเทศเราสร้างรายได้จากพื้นฐานของการทำเกษตรกรรม และตลอดทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นเลยว่าปรากฏการณ์เอลนิโญที่ทำให้ พี่น้องเกษตรกรประสบกับภัยแล้งเนี่ยเกิดขึ้นถี่มากครับทุก2ปีเกิดขึ้น2ปีทุก2ปีเกิดขึ้น2ปีครับ เพราะฉะนั้น เครื่องยนต์ ที่รอ ให้ติดในส่วนของการขับเคลื่อนภาครัฐรวมไปถึงความท้าทายที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ และปัญหาที่เกิดขึ้น กับประเทศไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโควิด และผลกระทบที่ถูกส่งมาจากต่างประเทศเรื่องสงครามความขัดแย้งที่เกิดขึ้นทั้งหมดครับ มีความจำเป็นเร่งด่วนที่เราต้องรีบพิจารณางบประมาณฉบับนี้เพื่อดันเงินออกไปใช้ และผมเชื่อครับ ถ้าเรา ช่วยกัน เราสามารถปรับวิธีคิดในการบริหารจัดการใช้งบประมาณ ที่จะถูกผ่าน ในพรบฉบับนี้เนี่ย ผมเชื่อว่า เราจะสามารถสร้างโอกาสจากวิกฤตที่เกิดขึ้นได้ครับ ผมไม่อยากให้ โอกาส ที่เป็นของประเทศเนี่ย ที่เกิดจากวิกฤตมันถูกสูญเสียไป ในขณะที่ประเทศไทย มองประเทศเพื่อนบ้านตาปริบๆ GDP เพิ่มขึ้น 4% 5% บางประเทศไปถึง 6% ที่เราคาดการณ์กันไว้ GDP ปีนี้อย่างดีก็เพิ่มประมาณ 3% กว่า ถ้าจะทำได้ต้องรีบพิจารณาและเร่งใช้งบประมาณฉบับนี้ครับผมยังมีความหวัง กับประเทศนี้ครับท่านประธานครับ ต้องกราบเรียนท่านประธานก่อนว่าสำหรับการ ใช้งบประมาณของประเทศเนี่ย มีการตั้งงบขาดดุล มาเป็นเวลาประมาณ 20 ปีครับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2549 พ.ศ. 2550 ครับ งบขาดดุลหมายความว่า เรามีความจำเป็นที่ต้องใช้ และมีการตั้งงบสำหรับใช้ มากกว่ารายรับของประเทศ ไอ้ส่วนต่างตรงนี้แหละครับ เรา นำมาลงทุนด้วยความหวังที่ว่า จะทำให้เศรษฐกิจเติบโตสร้างรายได้ให้กับประเทศ และในที่สุดก็นำรายได้เหล่านี้ มาแบ่งปันในรูปแบบของสวัสดิการมาแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยได้ใช้กัน สำหรับงบประมาณฉบับนี้ มีการตั้งงบขาดดุลไว้ เกือบ7 แสนล้านบาทครับ 6.93 แสนล้านบาท บังเอิญผมก็มาเห็นว่า ในส่วนของงบลงทุนเนี่ย ก็มีการตั้งไว้ 7.18 แสนล้านบาท แบบนี้มาถูกทางแล้วครับ เรามีการตั้งงบรายจ่ายสูงกว่าเงินที่เรารับมา ในสัดส่วน ที่มันตรงกับมันแมทช์กับเงินที่นำไปลงทุน แบบนี้ผมถือว่า เริ่มติดกระดุมถูกเม็ดครับ ติดกระดุมแบบนี้แปลว่าเราเห็นความสำคัญ ของการตั้งงบสำหรับการลงทุน ซึ่ง ผม ชวน ท่านสมาชิกทุกท่าน ในการพิจารณา งบฉบับนี้ อย่ามอง ยอดงบประมาณเป็นเพียงตัวเลขเท่านั้นครับ ถ้าเราอยากจะใช้ งบก้อนนี้เป็นการลงทุน อย่างมีประสิทธิภาพ แบบมียุทธศาสตร์ อย่ามองเฉพาะยอดเงิน ที่ปรากฏ ในเล่มงบประมาณฉบับนี้ครับ อย่าดูแค่ว่า มีการตั้งเงินไว้ล้านบาทร้อยล้านบาทพันล้านบาทสามารถนำไปซื้ออะไรได้บ้าง สามารถสร้างถนนได้กี่เส้นสามารถสร้างอาคารได้เท่าไหร่ แต่เราต้องมองว่า งบประมาณฉบับนี้โดยเฉพาะงบลงทุนที่ถูกนำไปใช้เนี่ย จะช่วยเติมเต็มในส่วนของภาคเอกชน ขับเคลื่อนเศรษฐกิจเพื่อสร้างรายได้ ได้เท่าไหร่ครับ จะทำแบบนี้ได้ ต้องปรับวิธีคิดใหม่ปรับ mindset ใหม่ไม่ได้มองงบประมาณเป็นเพียงตัวเลข เราต้องใช้งบประมาณเป็นงบลงทุนที่มียุทธศาสตร์ครับ เรื่องที่หนึ่ง พวกโปรเจกต์ใหญ่ๆที่เป็นภารกิจสำคัญ ที่มีส่วนสำคัญ ในการเพิ่มขีดความสามารถของประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนกับโครงสร้างพื้นฐาน ที่เราจับต้องได้ถนนหนทางโลจิสติกท่าอากาศยานต่างๆ หรือจะเป็นโครงสร้างพื้นฐาน ที่เราไม่สามารถจับต้องได้เช่นดิจิทัล AI จะเป็นเรื่องของการสนับสนุนอุตสาหกรรมใหม่เช่น EV อุตสาหกรรมอาหารฮาลาล เรื่องของ มาตรการด้านสิ่งแวดล้อม เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันเช่น พลังงานสะอาด carbon net zero เพิ่มมูลค่าการท่องเที่ยว ด้วยซอฟต์พาวเวอร์ เรื่องเหล่านี้เป็นภารกิจสำคัญของประเทศครับ ถ้าจะทำให้สำเร็จต้องทำให้ใหญ่ทำให้เร็วทำให้แรงครับ ผมเห็นว่า ในเล่มงบประมาณมีคำว่าบูรณาการปรากฏอยู่เต็มไปหมดครับ แล้วก็ขอชื่นชม เจ้าหน้าที่พี่น้องข้าราชการ ที่ในการพิจารณางบประมาณช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยคำนึงถึงการบูรณาการงบประมาณ แต่ ขอให้ รัฐบาลที่จะนำงบนี้ไปใช้เนี่ย ไปอีกสัก step หนึ่งได้ไหมครับ เมื่อเช้าผมฟังท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐา ได้แถลงงบประมาณแถลงแนวทางการใช้งบประมาณต่อที่สภาเนี่ย ทำให้ผมชื่นใจขึ้นมาครับ ว่าจะมีการ บูรณาการแบบจริงจังหรือผมเรียกเลยก็ได้ว่าเป็นการรวมศูนย์การใช้งบประมาณ ผมยกตัวอย่างเลยครับเช่น โครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัล AI เนี่ยที่ผ่านมาเราก็อยากให้เกิดขึ้นแต่ถ้าเรา แบ่งงบแจกงบไปตามกระทรวงต่างๆแล้วให้ไปทำแต่เพียงแต่ มาหยอดลงกล่อง แล้วก็ใช้ปากกาขีดรวมกันเชื่อมกัน แล้วบอกว่าเป็นบูรณาการเนี่ยไม่ประสบผลสำเร็จแน่นอนครับ ต่างหน่วยงานก็จะไปตั้งงบ ซื้อกล่องมาเก็บ ข้อมูลเก็บ Data มีแต่การซื้อแต่ไม่มีการเชื่อมไม่มีการใช้ครับ เรื่องสำคัญแบบนี้ ต้องมีการริเริ่มและส่งสัญญาณอย่างชัดเจนจากรัฐบาลส่วนกลางโดยเฉพาะผู้นำอย่างเช่นท่านนายกรัฐมนตรีเรื่องนี้ผมเชียร์ครับ ออกแบบให้เป็นระบบทั่วประเทศเลยครับ พอออกแบบเป็นระบบเสร็จก็มีการจัดแจงงบประมาณไปตามหน่วยงานต่างๆแล้วมีหน่วยงานที่เป็นเจ้าภาพ ถ้าทำแบบนี้งานถึงจะสำเร็จครับ รวมไปถึง เรื่องโครงสร้างพื้นฐานที่เป็นโลจิสติกด้วยนะครับ ปัจจุบันเกิดสงครามความขัดแย้งทั่วโลกเนี่ยมันทำให้ต้นทุนเราแพงขึ้น หากจะลดต้นทุนของพี่น้องประชาชนและต้นทุนของผู้ประกอบการ ต้องสานต่อ โครงสร้างพื้นฐานที่ถูกสร้างและพัฒนามาตลอดระยะเวลา 9 ปี 10 ปีทศวรรษที่ผ่านมา ที่มีการลงทุนมีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางรถไฟรางคู่รถไฟความเร็วสูงท่าอากาศยานหรือ ท่าเรือทางน้ำมากที่สุดเป็นประวัติการขอบคุณที่ ผมดูในงบประมาณฉบับนี้มีการตั้งงบไว้เกือบ 200,000 ล้านครับที่จะสานต่อภารกิจเหล่านี้ เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศลดต้นทุนของผู้ประกอบการลดต้นทุนของพี่น้องประชาชน ในส่วนเรื่อง EV ในส่วนเรื่องของพลังงานสะอาดการเพิ่มมูลค่าการท่องเที่ยวสิ่งเหล่านี้ก็เป็นภารกิจสำคัญจะมีเพื่อนสมาชิกที่มาจากพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับมา พูดให้ข้อคิด ต่อจากผม นอกจากทำใหญ่ ทำเร็วทำแรงในส่วนของภารกิจที่เป็นแฟลกชิพที่เป็นเรื่องสำคัญแล้วเนี่ย ต้องมียุทธศาสตร์การใช้ ในพื้นที่ครับ เราเห็นความสำเร็จของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ผ่าน Eastern Seaboard จนในที่สุดมาเป็น Eastern Economic Corridor หรือพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกคือ EEC สร้างรายได้ ให้กับประเทศชาติมากมายเห็นว่ามีการตั้งงบเพื่อจะไปลงทุนพัฒนาพื้นที่โซนนี้ต่อครับ แต่แค่นี้ยังไม่พอครับ ไม่ใช่แค่ภาคตะวันออกอย่างเดียวที่อยากให้เกิดการบูรณาการงบประมาณในลักษณะนี้ครับผมอยากให้เกิดภาคเหนืออยากให้เกิดภาคอีสานอยากให้เกิดภาคตะวันตก ที่สำคัญมีการพูดกันหนักมากครับก็คือการพัฒนาพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษภาคใต้ และเรื่องนี้จะต้องผสมรวมกับการพัฒนาแลนด์บริดจ์ ถ้ามีการขับเคลื่อนเศรษฐกิจพร้อมกับการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานสำหรับการขนส่ง แบบนี้ จะถือว่า เป็นพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษของจริงที่นำรายได้มาสู่ประเทศเรื่องนี้ก็จะมีเพื่อนสมาชิกของผมพูดเช่นเดียวกันเพื่อลงในรายละเอียด 3ครับ ที่สำคัญเลยสำหรับงบประมาณฉบับนี้ ผมบอกแล้วว่า ในขณะที่เราพูดกันอยู่มีประชาชนรออยู่ประเทศรออยู่เนี่ย วาระหนึ่งผ่านมาแล้ว3เดือนกว่าจะพิจารณาเสร็จผ่านไปอีก3เดือน4เดือน ผ่านไป6เดือน ในปีงบประมาณมี12เดือนเราจะมีเวลาเพียง 4-5 เดือนในการใช้เท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นหลังจากเร่งพิจารณาแล้วจะต้องเร่งใช้ด้วย วิธีที่จะหาคนมาช่วยใช้แบบง่ายที่สุดครับ ให้ ท้องถิ่น ให้ เพื่อนๆพี่น้องของเรา ที่เป็นผู้ปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย นำไปกระจายใช้ครับ หลายปีที่ผ่านมามีการเพิ่มสัดส่วนงบประมาณที่ส่ง เพื่อกระจายความเจริญไปสู่ท้องถิ่น วันนี้ประมาณ 29% แต่เป้าหมาย 35% สำหรับปีนี้ ถ้ามีเวลาเพียง4เดือน5เดือน เพื่อให้การใช้คล่องตัวเพื่อให้มีประสิทธิภาพเพื่อให้เร็ว นะครับถ้า กรม ถ้ากองใช้ไม่ทัน มีแนวคิดแนวทางอยู่2ทางครับ 1คือตัดมาเอามากองรวมกันแล้วให้ใช้แบบรวมศูนย์สำหรับโปรเจกต์ใหญ่หรือ2ครับ ดีไม่แพ้กันคือกระจายออกไปให้ท้องถิ่นช่วยใช้และปรับหลักเกณฑ์กติกาให้เขาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพโปร่งใสเดี๋ยวจะมีเพื่อนสมาชิกของผมท่านสสวิชัยจากชุมพรมาพูดในเรื่องนี้ครับ ทั้งหมดที่พูดขึ้นมาเนี่ย ผมได้ชวนเพื่อนสมาชิก ให้คิดแล้วว่าถ้าเราอยากสร้างผลงานเราอยากให้การใช้งบประมาณมีประสิทธิภาพและมองว่าเป็นการลงทุนสำหรับสร้างรายได้ เราต้องเห็นความสำคัญของการใช้งบประมาณมากกว่าตัวเลขครับ เราดู แค่งบเป็นตัวเลขไม่ได้ ยังมี กระทรวงมีหน่วยงานอีกหลายหน่วยครับ ที่ ไม่ได้มีภารกิจ มารับเป็นเงิน ไปตั้งงบประมาณเพื่อจัดซื้อจัดจ้างมาสร้าง หรือมาใช้งบประมาณเท่านั้นครับ มีหลายหน่วยงานมีกระทรวงที่มีภารกิจ เป็นการกำกับดูแลหรือที่เราเรียกทับศัพท์ว่าเป็น regulator หรือ facilitator สองกระทรวงสำคัญบังเอิญเป็นรัฐมนตรีของรวมไทยสร้างชาติคือกระทรวงพลังงานและกระทรวงอุตสาหกรรมไปดูงบประมาณเลยครับ ต่ำโลครับ รวมกัน2กระทรวงประมาณ 7,000 8,000 ล้าน เทียบกับบางกระทรวงกระทรวงเดียวปาเข้าไปเป็นแสนล้านครับน้อยที่สุดเมื่อเรียงลำดับในแต่ละกระทรวงแต่ผมมั่นใจว่า ถ้า บริหารกระทรวงในลักษณะนี้ อย่างดีเนี่ยอย่างมีประสิทธิภาพจะได้ผลมากกว่าการใช้เงินผ่านกระทรวงอื่นๆอีก จะทำแบบนี้ได้ ต้องเข้าใจภารกิจสำคัญของกระทรวงครับ ก็คือการเป็นมีหน้าที่เป็นการกำกับดูแลหรือเป็น regulator หรือ facilitator ต้องกล้า ที่จะรื้อระบบด้วยการแก้กฎหมาย เมื่อสักครู่มีเพื่อนสมาชิกพูดถึง ผลงานของรัฐบาลเรื่องของการลดค่าครองชีพด้วยการลด ค่าน้ำมันลดค่าไฟฟ้าลดพลังงาน ผมเข้าใจครับ ว่าหลายเดือนที่ผ่านมามันเป็นภารกิจเร่งด่วนเป็นภารกิจเฉพาะหน้าก็แก้ปัญหาด้วยเงินนี่แหละครับ ลดภาษีบ้าง เอาเงินกองทุนไปใช้บ้าง แต่ถ้าท่านได้ฟังท่านพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคจะเห็นวิสัยทัศน์ของท่านว่าจากนี้ต่อไปอีกไม่นานจะมีการรื้อโครงสร้างระบบพลังงานครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เพื่อ แก้ปัญหา เรื่องต้นทุนราคาพลังงาน ที่มาจากราคาน้ำมันราคาไฟฟ้าอย่างยั่งยืน ต้องมีแนวคิดแบบนี้ครับ และในกระทรวงอุตสาหกรรมเช่นเดียวกันครับที่งบประมาณน้อยก็ถือว่ามีอำนาจเยอะเช่นเดียวกันจะต้องมีการแก้กฎหมาย สอดคล้องกับการใช้เงินงบประมาณ จัดการปัญหาของเสียที่ถูกผลิตจากโรงงานที่เป็นมลภาวะ ของประเทศ มีผลต่อสุขภาพของพี่น้องประชาชน แต่ที่สำคัญอีกด้านหนึ่งก็ต้องมีการส่งเสริมทำให้การทำมาค้าขายสะดวก ช่วยเหลือกลุ่มธุรกิจที่เป็น SME เป็นกลุ่มธุรกิจขนาดเล็กขนาดย่อย เมื่อดึงนักลงทุนมาแล้วก็ต้องส่งเสริมสร้าง supply chain สร้างห่วงโซ่การผลิตเพื่อดูแลผลประโยชน์ของกลุ่มผู้ประกอบการขนาดเล็กขนาดย่อยไปด้วยกัน ผมกราบขอบคุณรัฐบาลที่ให้การสนับสนุนการทำงานของท่านพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติในฐานะรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานและผมหวังว่า กระทรวงอื่น ที่แม้จะได้รับการจัดสรรงบประมาณไม่มาก ก็สามารถ มีแรงบันดาลใจจากการทำงานของท่านในการสร้างผลงานสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับประเทศชาติได้ไม่แพ้กันครับ มากกว่านี้ครับ ท่านประธานครับเรากำลังก้าวเข้าสู่ ยุคโลกาภิวัตน์ เราอยากได้รับความเชื่อมั่นจากประชาคมโลก เรากำลังบอกว่า เราจะใช้งบประมาณ เป็นเงินลงทุน เพื่อไปดึงเอานักลงทุนจากต่างประเทศ ไปดึงความสนใจขององค์กรต่างประเทศมาร่วมลงทุนในโปรเจกต์ใหญ่ๆของประเทศ แต่ทั้งหมดไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลยครับ ถ้า การบริหารจัดสรรงบประมาณการใช้งบประมาณการบริหารประเทศนั้นปราศจากการทุจริตคอร์รัปชัน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากครับ สำคัญที่หนึ่งคือ เงินที่ถูกส่งออกไป100 บาทผมหวังว่าจะได้ใช้เต็มเม็ดเต็มหน่วย100 บาทถูกส่งไปถึงพี่น้องประชาชน ได้ใช้ประโยชน์ให้กับประเทศแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยฮะ เรื่องนี้เราได้ยิน มาตลอด คุยกันเองครับ ว่าไอ้งบประมาณ ก้อนนั้นก้อนนี้เนี่ยถูกตัดไปกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย ขอได้ไหมครับ จากนี้ต่อไปไม่อยากให้มี ข่าวลือแบบนี้และไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้อยากให้เงิน100 บาทไปถึงพี่น้องประชาชน ทุก100 บาทให้ถึงประชาชนเต็ม100 บาทครับ ซึ่ง เราก็เห็นพัฒนาการการแก้กฎหมายนะครับ ในส่วนของพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐเมื่อปีพ.ศ. 2560 เนี่ย ก็ มีการอัปเกรดระบบ การจัดซื้อจัดจ้างผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-bidding นะครับมีการใช้บล็อกเชน ซึ่งก็ทำให้การประมูล โครงการในการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ย มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นมีความโปร่งใสมากยิ่งขึ้นไม่ใช่สู้กันแค่ตัดแค่ฟันราคาอย่างเดียวแต่ว่าเน้นเรื่องคุณภาพทำงานให้จบให้มีผลงานด้วย แต่ผม ก็อยากที่จะ ก้าวไปอีก step หนึ่งเลยฮะ ในขณะที่เรากำลัง พยายามผลักดันให้ประเทศเนี่ยเข้าไปสู่ OGP หรือว่าเป็น Partnership ของ Open Government เนี่ยแล้วเราก็กำลังจะไป ขอเงินลงทุนมาเพิ่มจากข้อตกลงที่เราทำกับ OECD กับประชาคมโลกเนี่ย ผมคิดว่าดีที่สุด ในการ แก้ปัญหาเรื่องของการทุจริตงบประมาณในการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยคือการเปิดพื้นที่ให้พี่น้องประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม ในการตรวจทานดูแลครับ เพราะไอ้เงินก้อนนี้ที่เรากำลังจะใช้กันอยู่ก็ต้องยอมรับว่าเป็นเงินที่มาจากภาษีประชาชนครับ แต่เรามาใช้เงินที่เขาหามาได้ผมเชื่อว่าถ้าเปิดโอกาสให้เขาเข้ามาช่วยดู มาช่วยติดตามเนี่ย ผมมั่นใจเลยว่า จะเกิดความมั่นใจ กับกลุ่มผู้ประกอบการ กับ ประชาคมโลกและที่สำคัญกับพี่น้องประชาชนครับ ตัดเรดเทป ตัด เทปสีแดงนี้ออกไป ในขณะนี้ การประมูลจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยถูกนำขึ้นระบบอิเล็กทรอนิกส์แล้วแต่ การติดตามมันยังไม่ถี่มันยังไม่ real time ครับ พอประกาศเสร็จปุ๊บรู้อีกทีนึงเห็นผู้ชนะเลยแต่ระหว่างทางเนี่ย ฝากทางกรมบัญชีกลางครับถ้าเป็นไปได้ให้หน่วยงาน เปิดให้ประชาชนเข้ามาร่วมติดตามสอดส่องดูแล ตลอดเป็น real time ได้เลย เงื่อนไขเป็นยังไงมีผู้เข้าร่วมประมูลกี่คนชนะด้วยเหตุผลอะไรคะแนนอะไรมาช่วยกันดูเลยครับ และผมมั่นใจว่าจะเกิดความเชื่อมั่น และงบจะถูกใช้ อย่างสุจริต ส่งไปร้อยได้ร้อยสร้างความเชื่อมั่นกับนักลงทุนที่จะเข้ามาลงทุนเพิ่มสร้างความเชื่อมั่นกับประชาคมโลกกับต่างประเทศ ก่อนจะสุดท้ายครับ ท่านประธานครับในเรื่องนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็ ต้องบอกว่า สำหรับผมที่ทำหน้าที่ในฐานะนักการเมืองมาตลอด15ปีเนี่ย เห็นว่า ปัจจัยสำคัญที่สุดที่จะทำให้เกิดการพัฒนาของประเทศ ในขณะที่เราเร่งใช้งบประมาณ จากการพิจารณางบประมาณฉบับนี้เนี่ยสำคัญที่สุดคือบรรยากาศครับ ไม่มีประโยชน์อะไรเลยฮะ ถ้า เรา สามารถใช้เงินอย่างมีประสิทธิภาพ แต่ ท่ามกลางความขัดแย้งของพี่น้องประชาชน ในขณะเดียวกัน ผมยังคิดด้วยซ้ำว่าเราสามารถใช้งบประมาณ จากการพิจารณางบประมาณฉบับนี้เนี่ย เป็นจุดเชื่อมลดรอยแยกความขัดแย้ง เพราะ ในที่สุดแล้ว บ่อเกิดของความขัดแย้งทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นจากความเหลื่อมล้ำในสังคมครับ ผมก็หวังว่า ทางรัฐบาล แล้วก็ต้องกราบขอบคุณในหลายโครงการที่เคยถูกตั้งไว้ได้รับการสานต่อเช่นโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่มีการส่งความช่วยเหลือเป็นเม็ดเงิน เป็นการช่วยเหลือการดูแลในรูปแบบสวัสดิการต่างๆเนี่ย ไปให้พี่น้องประชาชนทั่วประเทศที่ต้องการมัน ผ่านระบบที่โปร่งใส มีการตั้ง งบไว้สำหรับสวัสดิการของพี่น้องข้าราชการที่ทำงานให้กับประเทศชาติอย่างเหน็ดเหนื่อย มีการตั้งงบ ไว้ให้กับ ผู้ใช้แรงงาน กับแรงงานที่อยู่ในประกันสังคม ที่สำคัญครับมีการช่วยกันดูแลพักหนี้ในส่วนของหนี้ครัวเรือนที่ถือว่าเป็นภาระอย่างหนักอึ้งของพี่น้องประชาชน ผมหวังว่าจะมีการใช้งบประมาณฉบับนี้ ไม่ใช่แค่เป็นการไปลงทุน กับโครงสร้างพื้นฐานเท่านั้นครับแต่จะต้องมีการลงทุนกับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนด้วยเรื่องสิ่งแวดล้อมก็สำคัญ เมื่อ เราได้ ร่วมกันพิจารณา งบประมาณ ฉบับนี้แล้วเนี่ย ผมก็หวังว่า เราจะมีบรรยากาศ ในการทำงานร่วมกัน ตลอดระยะเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยอย่างเป็นมิตรครับ การพิจารณางบประมาณไม่ใช่หน้าที่ ของ รัฐบาลหรือสส ซีกฝ่ายค้านหรือสสฝ่ายรัฐบาลเท่านั้นครับ สำหรับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ทุกคนเนี่ย เรามีหน้าที่ ที่จะต้องร่วมกันทำงาน และสำหรับ รัฐบาลชุดนี้ เราเห็นสัญญาณของการยุติความขัดแย้ง ผ่านการเลือกตั้งมา2 รอบแล้วครับ ผมหวังว่า จะเป็นการสิ้นสุดวาทกรรมเรื่องของเผด็จการและประชาธิปไตย ผมหวังว่าทั้งสสทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาลจะช่วยกัน พิจารณาผลักดันให้งบประมาณผ่านโดยเร็วให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชนครับ เราอยากมีเงิน มา ลงทุนกับคุณภาพ ชีวิต มาเพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับพี่น้องประชาชนเพราะสำหรับผู้แทนราษฎรนักการเมืองทุกคนเนี่ยความสุขของพี่น้องประชาชนมันประเมินค่าไม่ได้ แต่ถ้าเราอยากใช้ให้กับเขา เราก็ต้องหารายได้มากกว่านี้ครับ หวังว่าสสทุกท่าน จะเปิดใจ ให้โอกาสกับประเทศ อยากให้ทำหน้าที่ให้เป็นตัวอย่างและแรงบันดาลใจให้กับพี่น้องประชาชนทุกกลุ่มทุกวัยครับ และใช้โอกาสนี้ในการร่วมกันทำงาน ไม่ใช่แค่พิจารณางบประมาณเท่านั้นแต่การติดตามการใช้สอยงบประมาณต่างๆให้เป็นไปตามยุทธศาสตร์ให้มีความโปร่งใสให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วย ผมเชื่อว่าเป็นโอกาส ของประเทศไทยครับ และผมมั่นใจว่าถ้าเราร่วมมือกันเราทำได้ครับ อยากให้ประชาชนคนไทยมีความภูมิใจในความเป็นไทย แล้ว ถ้าหากเราอยากให้ประเทศไทยเนี่ย เป็นหนึ่ง เราสามารถทำได้ครับแต่เราต้องร่วมมือกันครับเราต้องรวมไทยให้เป็นหนึ่งเดียวครับขอบคุณครับท่านประธานครับ